แสงล่า อนาถาวาสนาตัว ดูดู สุราเพียงไม่กี่จอก ทำให้คนกล้ามาเคาะประตูเรียก พ่อกำนันของเจ้าเองก็เหลือเกิน ปล่อยให้คนมาหมิ่นบนเรือนได้ พี่แสนอีกคนหนึ่ง ช่างกะไล ให้คนอื่นกระทำกับน้องสาวตัว เหมือนหญิงตลาดเสเพลไหลค่า ห้องมืด และประตูลั่นดานสนิท แสงล่าคิดอื่น ไม่ใส่ใจกับเสียงเรียก คิดว่าเจ้าของนั้นจะเป็นอย่างไรก็เป็นกัน แต่จะให้ออกไปร่วมวงกับคนชั่ว และแสดงอำนาจมั่งมีสือหัวใจคนนั้น ไม่ยอมเด็ดขาด พ่อจะเห็นดีเห็นงามกับเจ้านึกอย่างไร ก็ให้พ่อมั่นเองแต่งเองกับตานำ และเจ้านึกไปเถิด ส่วนเจ้านั้น จะขอมีผัวเพียงคนเดียว เมื่อจะชั่วก็ชั่วกับผัวคนเดียว ไม่เป็นหญิงหลายใจให้อายผีสางเทวดา เสียงเคาะเสียงเรียกหายไป แสงล่า เจ้านึกว่านักเลงเกเรลูกตานำ คงจะละอาไปเอง ก็โล่งหัวใจ แต่เพียงคิดถึงเจ้าชูลัก ป่านนี้มันคงอยู่หนองสะอื้นตามวัวตามควาย แล้วจะขึ้นเชิงไพร เพื่อระดมเพื่อนนำมิตรเก่าก่อนมาอยู่ภูดินแดง เตรียมรับมือตานำที่จะยกพวกคลองแผ่นดินของมัน เรียบร้อยแล้วจะยกคนมาโนนนามอ้อม เพื่อเชิญเมียของมันไปสู่ภูดินแดง ถ้าพ่อกำนันของเจ้า จะขัดประสงค์สู่ขอตามประเพณี เสียงเคาะก็ดังอีก พร้อมกับเสียงเรียกชื่อ ชี้ผิดเอาตามอำเภอใจ แสงล่าเจ้าช่างไม่รู้อะไรเสียเลย พ่อนึกเขามาเชิญไปร่วมสนทนา ทำไมเฉยเสียเล่า พ่อลุงนำและโนลีอยู่ครบกันทุกคน รู้ไหมประพฤติพันนี้เป็นการหมิ่นเขา ไม่งามเลย เองยังไม่หลับแน่ออกมาเถอะ ข้าหลับแล้ว เจ้าแผดเสียงออกไปด้วยกลั้นโทสะไม่อยู่ อีบ้าแสงล่า เอ็งหลับแล้วเสือกพูดตะคอกข้าจนตกใจ แหม อีหนองข้าคนนี้มันพยศข้าจนเคยตัว ออกมาเร็วๆพ่อให้มาเรียก บอกพ่อว่าข้าหลับแล้ว อีบ้าแสงล่า ใส่งอนอะไรกับข้าเล่า ไปบอกว่าเองสั่งเอาไหมล่ะ พี่มันหัวเราะเหลือขัน ตามใจสิ ยังไงคืนนี้ข้าไม่ออกไปแน่ รีบไปโออิโนรีมันเถอะ อย่าทำเอาใจพี่เมีย ข้าไม่ชอบ กลับไปเถอะ บอกพ่อตามที่ฉันสั่งไปแล้วกัน อุบะอีกแสงล่า ผิดมึงเมื่อก่อนนะหนอยอยู่เมื่อไหร่ ลือกันไปหมดแล้วนะว่าเองตามไอ้โนนไป พ่อกับข้าอุตส่าห์หาหลักให้เองมั่นคงไม่ขายหน้าชาวบ้าน ไม่เพ่นกระบาลแยกนะดีเท่าไหร่แล้ว อยากรู้ คนอย่างไอ้โนนมันดีเกินไอ้นึกตรงไหน ถึงได้แล่นไปหามัน มึงผิดนะไอ้แสง มึงจะผิดซ้ำกูจะอดโมโหไม่ได้ ก็เชิญเจ้าเหนือกระบาลข้าโมโหไปสิ ไปขี่คอกันมาโมโหอีก ข้าจะไปว่าอะไร บอกไว้ก่อนนะ ใครรักใครชอบใคร อย่ามาเกณฑ์ให้ข้ารักด้วยไม่ได้แน่ มึงก็หลังลายเท่านั้น โมโหของพ่อนะ่ะมึงก็รู้ ก้นกูเป็นรอยหวายยังไม่หาย มึงดูเป็นตัวอย่างไหม อย่ากำเริบว่าเป็นคนที่พ่อรัก ฮึ ถังลักๆนั่นแหละ เรียกแขนพ่อดีนัก มึงรีบออกมาจากห้องไปกับกู และอย่าให้กูไปบอกพ่อว่ามึงแข็งเมือง เจ้าพี่ชายพูดจริงพูดเล่นปะปนกัน แล้วหัวเราะอารมณ์ดี เจ้าแสงล่าไม่เห็นขันไปด้วย มันตรองตามคำพูดของพี่ชาย ที่ลิเป็นนักเลงตามเจ้านึก แล้วปลุกโทสะ จนลืมกลัว ตวาดออกไปเสียงเขียว กลับไปนะ เห็นข้าชั่วและเสือกมาขอพ่อทำไม ข้าไม่ตกลงทั้งนั้น ข้ายอมหลังลายดีกว่าไปร่วมรักกับไอ้พวกขี้โกง ข้าไม่เอาผัวขี้โกงขี้ปล้น นึกว่าข้าไม่รู้หรือ พี่แสนเอง ระวังติดแหเข้าคุกไปกับไอ้นึก ยังไม่ทันที่เจ้าแสนจะตอบตามโทสะที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับน้องสาว เสียงหลองไฟไหม้ ก็แทรกขึ้นทางชานเรือน เสียงว่าไฟไหม้บ้านตาดำลุกท่วมฝาแล้ว เรียกเจ้าแสนให้ถลันกลับไม่รีรอ ข่าววิ่งของมันดังกึ่งกังไปตลอดทาง จนถึงชานที่ตั้งวงกินเหล้าอยู่ ชิบหายแล้วกู จะเป็นเสียงตานำหลอง แล้วเรียกลูกพากันกลับบ้าน แล้วตะโกนเรียกกำนันให้ช่วย ปากกระพ้อยบอกกำนันก่อนลงเรือนว่า ไอ้โน่นมันก่อกรรมอีกแล้ว พ่อกำนันต้องจัดการให้ฉันเร็วๆ แสงล่าเจ้า ออกมาจากห้องด้วยอยากรู้ เมื่อวิ่งออกชานเรือนมา พวกตั้งวงเหล้าอยู่พากันลงเรือนไปหมดแล้ว เหล้าและกับแกล้มวางเกลื่อน เจ้ามองไปทางบ้านตานำ ท้องฝาเป็นเพลิง ลมหอบเอาสมบัติพัสถานปลิวว่อนเหมือนผีพุ่งใต้ คะเนของเจ้า ถ้าเป็นบ้านตานำจริง ก็เห็นจะไม่เหลือ ฉางข้าวฉางปอที่กักตุนเอากำไร ชิบหายกันคราวนี้เองอย่างตานำว่า แทนที่เจ้าจะนึกสมเพช กลับนึกถึงเทพพยดาฝาดินให้มันเป็นจริง ตานำจะได้รู้ลดทุกข์ยากของเพื่อนบ้าน เจ้าอยากรู้ว่าทุกข์ยากตานำนั้น จะเหมือนเขาอื่นไหม ไอ้นึกอีก คนมันจะได้สำนึก โคมตะเกียงตั้งไหวนอกชาน ดับพึบลง มืดตลอดเรือน เจ้าแสงล่าใจหาย อะไรกันนี่ อยู่ๆมันก็ดับไปเสียเฉยๆ จะว่าพายุโหมดับก็เพียงลมพัดฉิว จะว่าน้ำมันหมด มันก็ควรจะค่อยลี นี่มันดังพืบวับ ดับกระทันหัน แสงล่านึกถึงคำของตาดำที่พล่อยโจทย์เจ้าโนนฉูลัก ถ้ามันจะเป็นจริงละกระมัง เมื่อไฟโหม ขนไปหมดแล้ว มันจะย้อนเข้าบ้านกำนัน พบเมียยามปลอด งั้นก็ที่ว่าจะไปหนองสะอื้นและขึ้นเชิงไพร มันก็เท็จกับเจ้านะสิ ชานลั่นเอียดทางต้นมะม่วง เจ้าแสงล่าหันไปพบแขนกำยำกลางออกโอบกอด พี่นนท์ แสงล่าเรียกชื่อมัน บอกไม่ถูก ตกใจหรือดีใจ ใช่ผัวเจ้าแสงล่า คิดถึงใจจะขาด ขึ้นเชิงไพรไม่ไหวต้องมาหาเอง แต่ดูเอาเถอะ มงคลข้าไม่มีเลย ไฟไหม้บ้านตานำชิบหายหมดไม่มีเหลือ เขาต้องโทษไอ้โนนอีกไม่มีผิดไปได้หรอก เมื่อกี้ตานำกับไอ้นึกอยู่ที่นี่ ไฟไหม้ไม่ใช่ฝีมือพี่โนนหรือ ข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่พลบ แอบมองเองทางหน้าต่าง คิดจะเป็นขึ้นไปหา ไอ้นึกไอ้แสนก็พูดถึงเอง เขาจะมั่นเองหรือ ไฟไหม้ฝีมือพี่โนนใช่หรือเปล่าตอบข้าก่อน ให้พี่ตายต่อหน้าเองเถอะแสงล่า ไอ้โนนไม่เคยทำใครลับหลัง ถ้าจะทำจะต้องซึ่งหน้า ลุยเลือดแย่คบเข้าชายคาเรือน คราวนี้ไม่ใช่ เองไม่เชื่อข้า ข้าจะสาบานให้ เชื่อ แต่ใครล่ะทำตานำอย่างนี้ถ้าไม่ใช่พี่โนน นั่นสิ เมื่อไม่ใช่มันแล้วเป็นใคร เจ้าโนนพอจะมองเห็นว่าเป็นฝีมือใคร ต้องเป็นเจ้าเพื่อนสามคน ที่มันหนีจากมาแน่ เจ้าโยงลั่นปากว่าจะทำ แล้วยากนักที่มันจะคืนคำ มันจะต้องพาเจ้าโพกับเจ้าอาบ ไปแย่คบเข้าชายเรือนตานำเป็นแน่ แต่มันจะบอกความนี้แก่แม่แสงล่าก็เลยได้ ทำเป็นมองไม่เห็นใครแล้วเดาไปว่า ศัตรูตานำนั้น ว่าไปแล้วก็เกือบทั้งตำบล ต่างเก็บแขนของตนไว้ไม่ให้ใครรู้ จะปักเป็นคนนั้นคนนี้เห็นจะยาก แต่ผิดทั้งหลายคงไม่พ้นข้าไปได้ มันกรรมของไอ้นน แสงล่าเอ๋ย และพี่นนท์คืนมาโนนหนามอ้อมนี้มีใครหลูมั่ง พี่นนท์ไม่ควรด่วนมาเลย เคราะห์ของพี่เป็นยังไงหลูอยู่แก่ใจ สาวลูกกำนันเมียของมัน เป็นทุกข์ออกนอกหน้า ไม่มีใครเห็นพี่เลย แสงล่า แต่เห็นหรือไม่เห็นมันจะต่างกันตรงไหน ตานำกับไอ้นึกต้องโทษพี่แน่ แล้วคราวนี้เรื่องอาจถึงอำเภอ ที่พี่คิดจะทำดีหลางมนทินตัว แล้วมาขอตบแต่งกระแสงล่า เหลวหมดคราวนี้ พี่เห็นจะไม่ผลเป็นโจร แล้วค่อยคิดกันเถอะพี่นนท์คืนนี้ขอให้พี่หลบไปก่อน โธ่เอ๋ยเมียข้า เพียงกอดเองแค่นี้จะต้องจากอีกไม่มีกำหนดพบหน้า พี่คงทุกข์ใจตาย กอดตอบเต็มมือ อุ่นหัวใจตลอด แล้วแสงล่า ก็ใจหายตามคำลำพันของมัน ผัวเจ้าคืนเดียวอาภัพผิดคนอื่น เจ้าคิดไม่ตก จะช่วยมันได้อย่างไร ได้แต่สะอื้น โดยนึกสมเพชเจ้าคนอาภัพ เสียงชาวบ้านตื่นกันไปดูไฟ ผ่านมา เจ้าหักใจ เร่งให้มันหนีไปเสียก่อน การข้างหน้า ค่อยคิดแก้กันภายหลัง หากใครมาพบปะเจ้าอยู่2 ต่อ 2จะพลอยเพิ่มผิด และเจ้า จะได้รับโทษจากพ่อกับพี่ชาย เสือกำผาถามเอาคำตอบจากสาวลูกกำนัน ที่เจ้านึกส่งตานำมามั่นหมาย ตอบให้พี่หายทุกข์สักคำแสงล่า เจ้าจะตอบว่าอะไรกับพ่อกำนันและตานำ เสียงบอนของเจ้าโนนเหมือนสะอื้น สงสารผัวจนอยากจะวิ่งตามมันไปทุกแห่ง แต่จนใจเจ้านัก ที่ทำไม่ได้ตามนึก พ่อจะเสียหน้าได้อับอายชาวบ้าน ชื่อเจ้าก็จะลือทั่วไปไกล จึงตอบมันเป็นสาบานมั่นคง ผิดจากพี่โนนแล้วข้าไม่เอาใครเป็นผัว ถ้าข้าผิดคำกับที่ให้กับพี่ ขอให้ข้าพบวิบัติชิบหายตายโหง อย่าได้พบพระพบเจ้า ชื่นใจของไอ้นนท์ ข้าก็จะเป็นผัวเองเพียงคนเดียว แสงล่าเอ๋ย ไอ้คนไหนบังอาจมาแย่งเป็นเจ้าของเมียข้า โดนหนามอ้อม จะไม่เหลือแม้เพียงเสาเรือน เสียงวิ่งกึ่งกังขึ้นเรือนมาไม่รู้ตัว เจ้าแสงล่า ผักฉูลักกระเด็นออกห่าง ช้าไปเสียแล้ว เจ้าแสนพี่ชาย มองฝ่ามืดเห็นสก่อน หลองถาม เอ๊ะแสงล่าเอ็งอยู่กับใครฮะ นั่นใคร อย่าหนีนะ ข้าฟันขาดสองท่อนเดี๋ยวนี้ ดาบเจ้าแสนปลาดออกจากฝักตรงลี่เข้าหา เจ้าโดนจวนตัวเผ็ดลงเลือนไม่ทัน ก็ลองตอบว่า แสนข้าเอง ไอ้โนนจะมาหาท่านกำนันหน่อย ทราบว่าเมื่อเช้าท่านกำนันต้องการพบตัวข้า เอ็งเก็บดาบซะเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้โนน มึงกำเริบใหญ่เสียแล้ว มึงเผาบ้านลุงนำ และแอบมาหาไอ้แสงล่าหนองกู หวังตีไถกลัวเหรอ ไอ้โนน มึงหยามกูมากเกินแล้ว ไอ้แสงล่าเขาละยำ นัดชูให้มาหาเวลาพ่อกับกูไม่อยู่ โธ่เอ้ยน้องกูทำไมอัปรีอย่างนี้ ไอ้แสน ปากมึงก็ยำแถ เพียงพบกู มึงก็ปักใจเชื่อว่ากูทำผิดซะแล้ว ถามกูสักคำปะไลก่อนจะเชื่อนั่นเชื่อนี่ แล้วแสงล่า มันก็ไม่รู้เรื่องมาของกู อย่านะเว้ยข้าไม่ผิด แล้วแสงล่ามันก็ไม่รู้เรื่อง มึงจะด่าส่งเดชไม่ได้ สันดานกูสับหน้ามึงเละนะจะบอกให้ อ๋อ มึงยืนกอดกันกลม ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายอย่างเมื่อกี้ มึงว่ากูพล่อยเหรอ แล้วฝีมือเองแน่ที่แย่คบเข้าชายคาบ้านลุงนำไม่ชิบหายหมดไม่มีเหลือ วัวควายถูกต้อนเข้าป่าไปหมด ถึงเองจะปลอมหน้าเอาสีดินหม้อทาหน้าจนดำ ไพร่ลุงนำที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็จำได้ เป็นพวกเองที่ไปฝังอีใบ แล้วมันจะผิดมึงไปได้หรือวะไอ้นน มึงวางดาบเดี๋ยวนี้กูขอจับมึง ไอ้แสนเอ้ยกูอยากจะเอาดาบสับหน้ามึงเหลือเกิน เรื่องอะไรกูจะไปทำกระตาน้ำอย่างนั้น ถ้าข้าจะทำหรือเว้ย ทำก่อนนานแล้ว นี่ กูไม่รู้หนเหนือหนใต้เอาเลย มึงจะมาโยนผิดให้กู แล้วจะเอาผิดป้ายน้องตัวเอง มึงหมิ่นน้องตัวเองเท่ากับมึงหมิ่นพ่อมึงด้วย มึงเสียหายชื่อเสียงทั้งโคตร เข้าใจไว้เสียด้วย เรื่องไม่จริงมึงอย่าพูด มึงกอดน้องกูตำตามึงยังไม่รับ มึงจะพูดอะไรให้กูเชื่อมึงอีกไอ้โนน วางดาบเสีย ยอมให้กูจับเสียดีๆ กูมาหาพ่อกำนัน มึงก็ไม่เชื่อ กูบอกให้มึงวางดาบ ได้สิเอาดาบ มึงเข้ามาเอา ดาบเจ้าโนน แล่นออกเสียบฝัก เหมือนเสียงงูเหลือยผ่านใบตองแห้ง เจ้าแสงล่าที่ยืนฟังตกตะลึงอยู่ไม่รู้จะทำอย่างไร ปลาดออกขวาง ลองห้ามเสียงหลง อย่า ทั้งสองคนนั่นแหละ ขอให้ข้าเสียเถอะ พี่โนนก็กลับไปเสียก่อน บันหลังกลางบันค่อยมาหาพ่อใหม่ เลขอีแสง เดี๋ยวกูฟันคอขาด แสงล่าถูกผลักกระเด็นล้มลงคลืนใหญ่บนชานเรือน เจ้าโนนสุดกลั้นที่จูลักถูกกระทำทารุณต่อหน้า ถึงจะเป็นน้องไอ้แสน แต่ก็เป็นเมียบัน กระโจนฟันดาบเจ้าแสนหลุดจากมือ และตบชาดใหญ่ เจ้าแสนหน้าหงาย มันสำด้วยแข้งเข้าที่ยอดอก นักเลงลูกกำนัน ก็ล่างฟาดผืนดังกลืนไม่ลุกขึ้นมาอีก นักเลงโนนหนามอ้อม กระโจนลงจากทางเดือน บอกลาเมียรักเป็นปริศนา แสงล่าข้าไปก่อน ข้าจะคืนโนนหนามอ้อมอีก มาพบเอง เก็บหัวใจไว้ให้ข้าด้วย แล้วมันก็เพ่นหายไปในมืดของคืนที่ฝาเหนือบ้านตานำ อย่างแดงฉานเป็นสีเพลิง ลือกันไปตลอดว่าเสือโนนหนามเขียว หลางแขนของมันเสนำใจ ตานำเจ้านึก และนางโนลี กลายเป็นคนสิ้นเหนือประดาตัว ฝูงควายมากหลายที่โกงเขามา ถูกต้อนไปขายบางอื่นเกือบหมดสิ้น ปอและข้าวที่ตุนหวายเก่งกำไรงาม กลายเป็นเท่าทาน เป็นที่สมนามหน้าชาวบ้านทั้งหลาย ทั้งลือกันไปอีกว่า คืนนั้น หลังหลางแขนตานำแล้ว เสือโนนก็เหยียบบ้านกำนัน พบชูลักของมัน ที่เจ้านึกจะแย่ง เหยียบเจ้าแสนพี่ชายวิดเป็นผี แต่เห็นแก่นางลูกกำนันที่มันลัก จึงหนีไป และประกาศ จะกลับย่ำโนนน้ำอ้อมให้แหลก กลายเป็นพวกตานำจะไม่ผลแหลก ชาวโนนหนามอ้อมบอกต่อๆกัน และลือกล้าของเจ้าโนนไปอีกว่า10 มือดาบของโนนหนามอ้อม ก็ไม่เท่าดาบมือเดียวของเสือโนน ที่ใครพาพวกอำเภอตามมัน ให้ระวังจะเหมือนไอ้ไว ที่ถูกใต้ ทิ่มตาบอดทั้งสองข้าง คืนเดียวกับที่บ้านตานำถูกเผา เลยกลัวกันไปตลอด ไม่มีใครรู้เห็นไอ้เสือโนนอยู่ที่ไหน เจ้าแสนนั่นเองเป็นตัวการให้เกิดข่าวลือ โง่ของมันที่จะเอาใจตานำ และจะเอาดีกับพ่อ เอาเรื่องที่เกิดบนเรือนบอกไอ้นึกเพื่อนเกลอ แล้วก็บอกกำนันกับตานำแสงล่าถูกพ่อกำนันโบยจนสลบ ผิวละเอียดของแม่นางสีทุ่งโนนหนามอ้อม ยับไม่มีดี แถมยังถูกล่ามโซ่ขังไว้แต่ในห้องเหมือนนักโทษ จึงลือกันไปอีกว่า เสือโนนจะขึ้นบ้านกำนัน หักโซ่เอาชูลักของมันไปคลองลักกัน ในดงภูดินแดงที่มันหายซุกซ่อนตัวอยู่ พวกอำเภอ มาคอยเฝ้ากุมตัวมัน และประกาศให้สินบนจับเป็นหรือจับตายก็ได้ จะได้รางวัล 5,000 บาทจากอำเภอ และจากตานำเป็นที่นาหนองสะอื้น5 ไร่ แขนของกำนันที่ลูกสาวไม่รักดี ลิคบเสือคบสางเป็นชู ถึงจะไม่รู้สัมพันธ์ของเสือโดนกับเจ้าแสงล่าลึกซึ้ง แกก็ปักหน้าว่าไม่รักหน้ารักตระกูล จะต้องทรมานให้มันสาสม กับที่นางลูกสาวคิดต่ำ จึงไม่ให้ใครเข้าเยี่ยมเข้าพบ แม้ไอ้นึก จะขอโทษแทนที่ปล่อยให้แสงล่าเสีย กำนันสิงห์ก็ไม่ยอม ข้าต้องให้มันกินข้าวไก่จะได้หลาบจำ กูจะไม่ปล่อยให้มันหนีไปอยู่กับไอ้เสือนน ไกลไปบอกไอ้นนเก่งจริงให้มันมาหักโซ่เอาไป อย่าขู่ให้ลือเล่น กำนันประกาศเปล่าๆกับทุกคน ที่มาขอถ่ายโทษเจ้าแสงล่า ที่เคยเป็นคนดี เป็นตัวอย่างของสาวบ้านอื่น จึงไม่มีใครกล้าไปพูดเรื่องนี้กับกำนันอีก เจ้าแสนพี่ชัย สำนึกผิดของมันมีปะปนอยู่บ้าง และสงสารน้องที่ต้องทรมานเยี่ยงทาส สมัยปู่ย่าตาทวด ก็หาทางพูดกับพ่อให้เพลาอารมณ์ดี ไขโซ่ให้อีแสงเสียเถอะพ่อเท่านั้นมันก็น่าจะหลาบจำแล้ว เฮ้ยไอ้แสน มึงว่าน้องมึงเลวระยำอัปรีนักไม่ใช่หรือ มึงจะให้ถอดโซ่ปล่อยมันไปอยู่กับไอ้ระยำเสือโนนหรือไง ตอนนั้นฉันกำลังโมโหนะพ่อ มันเผาบ้านลุงนำแล้วทำเป็นมหากำนัน ทำพันนั้นมันหมิ่นกันเหลือเกิน ฉันก็เลยด่ามันไปหลายคำ อ้าว ไหนมึงว่ามันกอดจูบกันกลมดิก ก็ใช่ แต่เวลานั้นมันมืดมองถนัดเสียเมื่อไหร่ล่ะพ่อ มันอาจจะยืนใกล้ๆกัน พอฉันโดดขึ้นเรือนมันคงตกใจจะหนีหรือยังไงนี่แหละ อ้าวไอ้ลูกระยำ มึงไม่เห็นกระตาแล้วพูดทำไม อีแสงยับไปทั้งตัวเพราะเท็จของมึงแล้วก็หัวแตกนะไอ้แสน ฉันก็ว่ามันเป็นอย่างที่บอกพ่อ แต่มันมืดนี่พ่อ ถ้าจริงอีแสงมันต้องรับ นี่มันไม่ยอมพูด มันกลับถาให้เคี่ยนให้มันตาย พ่อเลยเคี่ยนเสียใหญ่ไม่ยั้งมือเลย ลูกชิบหายเลยโทษกูว่าทารุณอีแสงเลยนี่ มึงพูดมาสักคำสิว่าไม่จริง กำนันสิงห์หลองขึ้นขับบ้าน เพราะโทสะกล้าระงับไม่อยู่ เจ้าแสนเห็นพ่อเหลือบมองตะพด หมายหมายที่วางอยู่ใกล้มือ รีบถอยกลับออกมา แล้วรีบไปพบเจ้านึก เล่าความจริงให้ฟัง ข้าไม่นึก พ่อแกจะแขนหนักถึงขนาดนี้ แต่ข้าทำไปเพราะรักเองนะไอ้นึก มันเอาบุญเอาคุณกับพี่ชายเจ้าโนลี จะรักหรือจะเกลียดเพลาหนีก็เท่านั้นแหละไอ้แสน ข้ามันหมดตัวเสียแล้ว หนังสือสัญญาและโฉนดไฟไม่หมด โทษมึงโทษกูไปทำไม ถึงยังไง แสงล่ามันก็ไม่เลือกรักข้าแล้ว หน้าเองมันก็ไม่อยากเห็นไม่ใช่หรือ มันถมน้ำลายใส่หน้าข้า มันว่ามันสิ้นนับถือ ขาดจากการเป็นพี่น้องกัน แต่เองอย่าเพิ่งหมดหวังเสียทีเดียว เรื่องมีเรื่องจนเอามาปะปนกับความรักนับถือกัน เหมือนพี่เหมือนน้องไม่ได้หรอก เจ้าแสนพูดปลอบใจเพื่อนเกลออย่างผู้ใหญ่ มันประกอบกัน ดูอิโนลีหนองข้าสิ เมื่อก่อนเองรักมันจากอะไรดี แต่ตอนนี้เองห่างมันไป เพราะอะไร ข้ากับพ่อยากจนเพราะไอ้ชิบหายโดนหรือ มิใช่หรือ เองเข้าใจข้าผิดเสียแล้วละโว้ยไอ้นึก โนลีข้ารักของข้าอย่างเดิม เจ้าโนลีต่างหากมันไม่รักข้า มันพูดยังไงรู้ไหม เมื่อวานนี้เอง มันจะตามไปรักไอ้โนน มันจะเป็นเมียไอ้โนนเพราะมันเป็นคนเก่ง คนกลัวตลอดบาง มันประชดมึงนะสิ ไม่ประชดนะไอ้นึกมันพูดจริงๆมันจะบอกให้ข้าเลิกรักมัน มันกำลังส่งคนออกสืบหาที่อยู่ไอ้เสือโนน วันไหนมันหลูแน่ มันจะไปเป็นเมียโจร มึงพูดเล่นหรือพูดจริงวะไอ้แสน ไปถามมันเองเอาสิข้าไม่กล้าไปหามันหรอก มันมีปืน อีนี่มันจะบ้าหรือไง ตั้งแต่ตามวัวควายไม่พบ เดี๋ยวแปลกขึ้นทุกวัน วันก่อนก็ยิงต้นกล้วยทั้งวัน ข้านึกว่ามันแขนไอ้เสือโนนอีก หรือจะอย่างนั้นก็ไม่รู้ แต่ข้าไม่กล้าเข้าหน้ามันอีกหรอก มันบอกว่าถ้าอยากได้มันเป็นเมีย ให้คอยไปชาติหน้า มันพูดขึงขัง มือก็ประจุกระสุน น้ำตาไหลดินลิน ถ้าอย่างนั้นมันต้องแขนไอ้โนน เอ็งลองไปพูดกับมันอีกที บอกมันว่าจะช่วยหลางแขนและหลางอาย อิโดลีอาจจะแต่งกับเองเร็วๆนี้ ไปเถอะ มันอยู่บ้านคนเดียวหรอก ไม่ต้องไป ข้ามานี้แล้วข้าได้ข่าวว่าไอ้โดนยังอยู่ภูดินแดง ข้าจะมาลาทุกคนไปเป็นเมียมัน ข้าจะไปเป็นเมียโจร พี่นึกช่วยบอกพ่อด้วย อิโนลีขอลาไปเป็นเมียไอ้เสือโนนที่ภูดินแดงโน่น ถังไอ้นึกและไอ้แสน หันไป ก็พบสาวแก่นยืนจังก้า มือถือปืน อย่าหลังขัดดาบ เหมือนชายอกสามศอก จบตอนที่ 6 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ